สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่โจ้พามาเบิ่งข้าวโพดเด้อ อันนี้ก็จะมันบ่ทันแก่แล้วค่ะเนาะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะข้าวโพดขาวเนาะค่ะเนาะ ป่าข้าวโพดพี่น้องค่ะ สะออนเนาะค่ะนี่กำลังใหญ่ มันบ่ทันได้พอตัดเด้พี่น้องค่ะ นี่ บ่ทันพอตัดเนาะค่ะ ชมเพลินๆเด้อค่ะเด้อ ก็จะมีเสียงไก่เสียง อันนี้แหน่เด้อค่ะไก่ขันเขาเจ้าเลี้ยงไก่เนาะค่ะเนาะ เป็นป่าข้าวโพดเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ก็ถ้าเกิดไผอยากอะ สนใจก็บอกแม่โจ้ได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ขายค่ะมันบ่ทันพอตัดแหมพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ข้าวโพดบ้านๆเราเด้อพี่น้องค่ะ ฟังเสียงไก่เสียงกาขัน นี่ค่ะ สะออนเนาะพี่น้อง ชมเพลินๆเด้อค่ะเด้อ ข้าวโพดปลูกเองออร์แกนิกเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ สะออนบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะสะออนบ่ ข้าวโพดปลูกเองออร์แกนิกเด้อพี่น้องค่ะมันบ่ทันแก่เนาะค่ะถ้ามันแก่ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเด้อค่ะเด้อ เส้นขนเส้นหยังเขาเจ้าก็เป็นสีดำเนาะค่ะเนาะ ฝั่งนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมันบ่ทันแก่เนาะพี่น้องค่ะนั่นแหละแม่ก็เลย พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมป่าข้าวโพดเด้อค่ะเด้อ corn corn organic corn นี่ค่ะ ก็ดีอยู่เนาะค่ะเนาะก็มีเสียงไก่เสียงหยังให้มาเบิ่ง เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นผักสวนครัวเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ต้นแคเนาะค่ะ ต้นดอกแค ต้นดอกแคต้นดอกแค ดอกสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ เป็นป่ากล้วยเป็นหยังไปเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ มาเบิ่งป่าข้าวโพดก็มีต้นแคให้เบิ่งแต่ว่าบ่ทันมีหน่วยแหมพี่น้องมันมีแต่ดอกมันนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ก็พามาเบิ่งข้าวโพดเด้อค่ะเด้อ พี่น้องมีกระรอกให้ดูด้วยนี่นี่นี่ นี่ค่ะมีกระรอกให้ดูด้วย ไปโน่นละวิ่งอย่างไวเลย <laughs> ค่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้แม่ก็พามาเบิ่งข้าวโพดเด้อค่ะเด้อ ข้าวโพดปลูกเองข้าวโพดออร์แกนิกงามๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะที่แวะมารับชม ส่งกำลังใจให้ช่องเด้อค่ะเด้อ ช่องแม่โจ้ Channel นะคะ แล้วก็แม่ก็เฮ็ดเพจ อ่าครอบครัวคนรักการปลูกผักสวนครัวนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากเพจใหม่แม่โจ้นำแหน่เด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อที่ส่งมาให้ ครอบครัวของแม่โจ้โดยดีตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ก็ฝาก ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะ กับทางเพจครอบครัวคนรักการปลูกผักสวนครัวแล้วก็เพจเอ่อแล้วก็ YouTube Channel นะคะเนาะแม่โจ้ Channel เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ ส่งกำลังใจให้ทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์เด้อพี่น้องขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า